สวัสดีครับ วันนี้เรามี3ล้อ รุ่นใหม่มานำเสนอนะครับ รุ่นนี้ชื่อรุ่นว่า U-RT650 นะครับ เป็น3ล้อไฟฟ้ารุ่นใหม่เลย สีส้มพาสเทล สวยกันไหมครับ เรามาเริ่มกันที่ ดีไซน์ภายนอกนะครับ ด้านหน้า จะเป็นตำแหน่งของผู้ขับขี่นะครับ ส่วนด้านหลังก็เป็นตำแหน่งของผู้โดยสาร ซึ่งมีความกว้างมากเลย สามารถนั่งได้ถึง2คนเลยนะครับ ดูทางด้านท้ายนะครับ ไฟท้ายน่ารักคล้ายมินิเลยครับ ด้านท้ายมีกันชนด้านท้ายด้วยนะครับ แล้วก็3ล้อเราจะมี เป็นเบรกเท้าด้วยนะครับสำหรับคนที่ ถนัด ทางด้านเบรกเท้านะครับ ครับดูโดยรอบนะครับ ไฟหน้าก็เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟเลี้ยวก็เป็น LED นะครับ ทั้งสองข้างเลย ตัวนี้พิเศษอย่างหนึ่งก็คือมีระบบคีย์การ์ดในการสตาร์ทรถนะครับ ปกติรถทั่วไปจะสตาร์ทได้ด้วยกุญแจและรีโมทกันขโมยนะครับแต่รุ่นนี้พิเศษตรงที่ มี NFC Smart Card นะครับ ไว้ใช้ในการสแกนหน้าจอเพื่อ สตาร์ทรถได้นะครับโดยที่เราไม่ต้องพกกุญแจหรือรีโมทเลยนะครับ ใช้แค่พกแค่การ์ดตัวเดียวติดตัวไป แตะหน้าจอเพื่อเปิดระบบและแตะหน้าจออีกครั้งเพื่อปิดระบบนะครับ ด้านนี้จะเป็นช่องชาร์จนะครับ ช่องชาร์จมี3ขาเหมือนเดิม แล้วก็ใต้ที่นั่งนี้จะเป็น แบตเตอรี่และกล่องควบคุมนะครับใต้ที่นั่งของผู้ขับขี่นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ ปึ๊บ นี่นะครับก็เป็นแบตเตอรี่ด้านล่างและกล่องควบคุมอยู่ด้านบนนะครับ มาดูด้านหลังอีกครับด้านหลังก็ใช้กุญแจไขเหมือนกัน เป็นกระบะแบบนี้นะครับ ใส่ของก็ได้ใส่คนก็ดีครับ รุ่นนี้ใช้ยางขนาด 10 นิ้วนะครับ 3.0-10 นะครับ เป็นยางเรเดียนไม่มียางในนะครับ ถ้าเป็น 3 ล้อนะครับ การ service ในการเปลี่ยนยางหรือว่าใส่ยางในจะทำได้ง่ายมากครับ ร้านมอเตอร์ไซค์ทั่วไปก็สามารถทำได้ ไม่เกี่ยวกับระบบไฟฟ้าครับ แค่ถอดล้อออกมาแล้วทำการงัดยางเพื่อเปลี่ยนใส่ยางในเข้าไปนะครับ ดูแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับ สวยถูกใจใครหลายๆคนเลยไหม สามารถเข้ามาดูรถตัวจริงได้ที่ร้านนะครับ รุ่นนี้จะมีอยู่ด้วยกันหลายสีเลยนะครับ ลูกค้าเข้ามาดูทดลองขับได้เลย ถูกใจนำกลับบ้านได้เลยครับ เรามีบริการส่งด้วยครับ ร้านเปิดทุกวันนะครับ ร้านเราอยู่บุรีรัมย์นะครับ ลืมบอกไป อยู่ตรงข้ามศูนย์ BYD รถไฟฟ้านะครับ เปิดทุกวัน 8:30 นถึง 5:30 นนะครับ ใครสนใจก็ลองเข้ามาดูนะครับ ทางร้านมีบริการผ่อนของกรุงศรีออโต้และไฟแนนซ์อิออนนะครับ แล้วพบกันครับ